ใครที่อยากเปิดร้านสินค้าราคาเดียวร้านไดโซต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ ร้านไดโซถือกำเนิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่ปี 1977 โดยคุณยาโนะเริ่มการขายเป็นแบบเคลื่อนที่ โดยการตั้งราคาสินค้าให้มีราคาเดียวกันทั้งหมดคือ 100 เยนหรือ 60 บาทไทยสำหรับการเป็นเจ้าของร้านไดโซต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ ผมจะเล่าให้ฟัง ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนทั้งหมด 4,190,000 บาท อายุสัญญา 3 ปี ค่าลิขสิทธิ์ 270,000 บาท ค่ามัดจำสินค้า 450,000 บาท ค่าออกแบบ 150,000 บาท ค่าตกแต่งร้าน 1,500,000 บาท ค่าติดตั้งและระบบแคชเชียร์ 100,000 บาท ค่าสินค้าเริ่มต้น 1,720,000 บาทสำหรับพื้นที่ประมาณ 70 ตารางเมตร มีระยะเวลาคืนทุน 3 ปี ถ้าสินค้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ราคาขายส่งอยู่ที่ 39 บาทต่อชิ้น ราคาขายปลีกอยู่ที่ 60 บาทต่อชิ้น ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนของแฟรนไชส์ร้านสินค้าราคาเดียวร้านไดโซรวมถึงทุกวันนี้จะมีสินค้าเข้าใหม่อยู่ตลอดเวลาครับ